สวัสดีครับแม็กโตโต้คาร์ครับยินดีต้อนรับสู่คลิปในวันนี้ครับพบกับลูกค้าน่ารักน่ารัก2ท่านเลยท่านนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าคุณลูกค้าชื่ออะไรกันบ้างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อนุครับ
ท่านแรกชื่อคุณนุกนะครับสวัสดีครับ
ครับ ผมเอกครับ
คุณเอกนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างเดินทางมาจากไหนก่อนมา
มาจากนนทบุรีครับใช
นนทบุรีนะครั่บผมก็มาเรื่อยๆเลย
ครับผม
ขับมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
ครับผม
แล้ววันนี้มาเจออะไรเข้าครับถูกอกถูกใจกัน
ก็เจอ รถที่ถูกใจอะครับเจอฟอร์ดนะครับ
เอ้าโห นะครับเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยนะครับโอ้แล้วก็การบริการเราล่ะพี่
ถูกใจ ครับผม การบริการประทับใจครับพนักงานต้อนรับดีมาก
โอ้โหขอบคุณแม่นะ
ได้เลยครับว่า การันตีครับ
ครับผมแล้วก็เคยรู้จักโตโต้คาร์มาก่อนไหม
เคยดูผ่าน Facebook ครับ
ผ่านตามช่องทางมีเดียอะไรอย่างนี้กันบ้างโอ้
ใช่ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
โอเคการบริการดีและอย่างนี้ถ้าให้ผ่านไหมถ้าผ่านขอบอกว่าเซลล์จ๋าสุดยอดให้หน่อยนะครับผมรับ1 2 3นะ 1 2 3เซลล์จ๋าสุดยอดครับขอบคุณคร
ครับ สุดยอดครับเจ้าจ๋า ครับผัม
บโอเคเป็นรถขนเงินขนทองนะพี่นะขอบคุณครับ
ครับ ครับครับผมครับ